นี้กำลังขึ้นเขามานะครับ กำลังขึ้นเขามา กำลังขึ้นเขามานะครับ
ดูเพื่อนด้วย
ดูไหม
เด็ก
อันนี้ก็ขึ้นเขามาให้พักสักครู่นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เกียรติโพสต์ไปเรื่อย พาลุย พามาหาเห็ดกันที่หาเห็ดกันที่ ป่าถาวรนะครับตีนเขาอังคารครับฝั่งตะวันออกนะครับ
ตรงนั้นอะไร ตรงนั้นเห็ดแดง
กำลังเริ่มงอกนะครับแต่ยังไม่ค่อยเยอะ นี่นะครับอันนี้นะเห็น
นี่ดอกหนึ่ง
เห็ดเอ่อ
เห็ดจมูกหมู
จมูกวัว
จมูกวัว อืม
สวยนะครับ
สวย
เขากำลังเริ่มงอกนะครับ
ดอกใหญ่
ต่อจากนี้อ่าจากนี้ไปก็น่าจะงอกเยอะอยู่
เยอะอยู่นะฝน
เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานฝนก็ตกด้วย จากนี้ไปก็ไม่
ไม่มี
อ่าไม่ต้องพลาดสักวันนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะงอกประมาณนี้เลย ยิ่งจะออกเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไปดูคลิป เก็บเห็ดของทีมเรากันเลยนะครับไปกัน let's go เห็ดก็แดง สีชมพูชมพู
น้ำเคยเนอะชุบ ชุบก็ให้
แล้วก็ น่าเห็นอีกแล้วนะครับ พร้อมหยุดก่อนคมหยุดก่อน โอ้ยนี่ดอกใหญ่มากนะครับเห็ด นี่โอ้
วู้ วู
ไปดูน้องก่อนคมอยู่ไหน
้
พี่
เห็ดน้ำเห็ดเห็ดน้ำวัวนะครับ
พี่ออกแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่พวกคุณ
จะจะเทง
แน่นักกันหานะเนี่ยเพื่อนๆไม่ให้ถ่ายคลิปเลยครับ
นี่หมกนี่
มากันแค่นี้เองยังจะ
หมกแน่แต่
ไอ้นั่นแทง <laughs> ตุ่มเต้า คุณเพื่อน
เบเฮ้ย นู่
ปอกหนึ่งตีมันใส่นะ
นู่
มันใส่เพื่อนนะครับ
คมสวย
โอ้สวยนะโอ้เก็บเลยครับมันอยู่ในดบ โอ้สามสี่ดอกเลย อันนี้เห็ดจมูกกูนะครับเอ่อจมูกวัว ภาษาบ้านเกิดผมเรียกจมูกกู ดอกสวยนะครับ ตัดขาพร้อมวันนี้ สวยเนาะ
มันลุยบัด
ดอกสวยมากนี่ถ้าได้ประมาณนี้นะคุณเนาะ
ดอกใหญ่ใช่ไหมกี่ดอก
สวยจริง ไม่มันดอกมันสวยไง
เอาตะกร้าตรงทำไมอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวเราซื้อไปให้
คมตัดขาให้สวยหว่ะ
เออรับผิดชอบพี่เตยคอนไทยดิเอ
นี่ น้องมุดไปในป่าปรกป่าอะไรไม่รู้ ป่า นี่นะครับ ไปกันนี่นะครับ
อ้าว
จมูกวัว
อู้ถมแล้วจำรับมาได้เคย
นี่ จมูกวัวใหญ่ๆเลย
พี่ชายชาย
นี่นะครับ
หนุบนุ่ม
นี่ สวย นี่
เออนะ
สวยนะครับ
มาจ้า
แล้วนะครับ
อืมดอกตูมอันนี้ดอกบานนะคะ
ดอกบาน
อืมเอาได้อยู่
แล้วก็ดอกตูมนะครับดอกตูมสวยมาก
ดอกตูมสวยมากๆเลย โอ
ใหญ่มาก้เลยนะครับ เห็ดครกนะครับนี่ เห็ดครก ดอกที่สวยเลย สวยงาม นี่นะครับ กี่ดอกนี่สามดอก สี่ดอกเล็กๆนะครับ นี่เห็ดครก สวย สัตบัน เขาจะออกเป็นหมู่ๆนะครับ นี่ตัดขาก่อน หน้าแหลนะครับ ดอกเล็กๆ ดอกเดียว ดำนะครับเห็นละมุน นี่ ว้าว หนึ่งดอกสองดอก ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ สวยเลย ดอกสวยเลย เขี่ยหาต่อนะครับ มีอีกไหม ตรงนี้มีใบไม้นูนๆว้าวหิน ตรงนี้ล่ะโอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไงสวย อีกไหม นี่ อ๋อนี่ ว้าว เก็บกันเก็บครับ เก็บกองก่อนเดี๋ยวค่อยตัดขา นี่ด้วย มีไหมเนาะ เดี๋ยวค่อยเขี่ยนะครับ นี่ ทางนี้หนึ่งดอกสองดอก ดอกสวยๆ นี่ นี่ครับ ตัดขาก่อน อ๋อเพื่อนเห็นนะครับ ไหนโอ้ ว้าวโอ้เยอะจริง กันนะ สุดยอดเลย
ไปแล้วไปกล้าแล้ว
เออโอ้เยอะแยะเลยเคลียร์เลยเคลียร์กันนะเคลียร์เลย เยอะมากเลยนะครับ หาเก็บเลยเคลียร์เก็บเลย โอ้เพื่อนหมานมากเลยครับ เต็มตะกร้าแน่คราวนี้ นี่ช่วยเพื่อนๆเก็บก่อนนะครับ ตัดขาด้วยนะจ๊ะ ตัดขาด้วยเอ๊ะไม่ต้องรีบ เยอะเลย เยอะเลย
ดีใจมากเลย
เยอะเลย เยอะเลยนี่นะครับ มาตัดขาด้วย อู้นี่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 
นี่วู้
เยอะแยะเลยอู้นี่นี่นี่
ดูสิวู้พี่เอื้อง
เออ เอ้ยสุดยอด
นับบังเอืองเหรอ
หมานมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขี่หาแถวๆนี้นะครับ
เออไม่ต้องไปไหนหรอก
เดี๋ยวสมเกียรติจะแย่งเพื่อนแล้วนะครับ แย่งก่อน อ้าว ว้าว โอ้ยสวย ไหนมีที่ไหนอีก อู้ สวยเลยครับดูดูดูสวย
ตรงนี้ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกนะคะ
เก็บเลยครับแค่นั้นเก็บเลย
อืมนี่อันนี้ตูมตูม โอ
อืม้
สวย
สวย
นี่หนึ่งดอก
อ่าเดี๋ยวค่อยตัดขาครับไม่ค่อยกวาด
นี่เกือบเลยค่ะ นี่ตูมนะคะ นี่ตูมนะคะ
มีตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้ดอกใหญ่
นี่มีอีกไหมแถวนี้
นี่นะคะ อืมใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูสิอืม
ใหญ่มากเลยนะครับ
โอ
นี่ได้เกือบเต็มตะกร้ากันแล้วนะครับ
้ ดอกใหญ่อย่างนี้ก็เต็มนะคะ
ไป
เต็มสิคะ
เจอแล้วเห็ดดำ นี่ ไปทางนั้นกัน นี่นะครับ <laughs> ลูกเคยเดินเตะหรือว่ามันหลุดก็ไม่รู้ นี่นะครับนี่ นี่ นี่ มันโดนเตะเลยมันเหมือนวัวเหยียบ นี่ครับ ตรงนี้ด้วย ดอกสวยๆนี่ สองตูม เดี๋ยวเขี่ยก่อนนะครับ นะโอ้โห อุ้ยดอกใหญ่ดอกสวยจริง
สวย
ดอกสวยจริง เรามาเดินมาถึงแหล่ง
อืม
เก็บแล้วนะครับอ่าแหล่ง
ดูสิ เห็นหน้ามุมนะคะดอกใหญ่
เห็ด เห็ดขมเมานะครับ อือครับ นี่ เห็นไหมเขาปลูกมาอย่างนี้เลย นี่ เก็บกัน ครับ ดอกใหญ่เลยตูมใหญ่ๆนี่มีตูมใหญ่กับตูมเล็กอยู่ด้วยกัน ตะมุตะมินัก อืม อร่อย ก็แดงนะครับแดงสวยๆแข็งๆเลยนี่ด้วย ครับ นี่ อุ๊บ นี่ตรงนี้อีกสองตูม มู ว้าแตกหมดเอาไม่ได้แล้ว แตกหมดเลย ครับ ตัวแดงอีกนะครับนี่ นี่ครับนี่เดี๋ยวเรา นี่นะนี่โอ้นี่ อึ๊บก่อชมพู โอ้หนู เก็บกองก่อนนะครับ นี่ทางนี้ด้วย นะหาไปแต่นี้มีกอแดง เหมือนจะเห็นข้างบนตรงไหนเนาะอ๋อนี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ทางนี้ด้วยนะครับ นี่ ทางนี้ด้วย ดอกตูม นี่ แล้วมีอีกไหม อ๋อนี่นี่นี่อ๋อนี่ นี่ครับ นี่ด้วย หาด้านข้างแล้วเราจะขึ้นกลับไปข้างบนด้วย หนึ่งดอกนะครับ โอ้ นั่นทางนั้นเน่าเลยนี่ครับเน่า อ๋อยังอยู่ใน อันนี้ด้วยหนึ่งดอก นี่ครับ ทางนี้ด้วย ทางนั้นโอ้โห หักเลย หักเลย มีไหม อันนี้ก็เน่าเฟะเลย เห็ดกอชมพู เห็ดกอขาว มันไม่ชมพู นี่ครับ สามดอก ครับตอนนี้เราก็พัก
เออมอกโกนยุ่น
มาพักตรงรถแล้วเราจะเข้าไปอีกป่านึงนะครับ
มา อยู่เยี่ยมกันไหม
ได้กันเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนตะกร้าไปหาอีกนะครับ
นี่คัดโดโอโอคัดโดโอ
ผัดดอกตุ้มอ่ะ
กระดก กระดกตูมาไว้นะครับ
พัดพัดดอกเน่าไว้ดอกตุ้ม
เดี๋ยวเราพัก ทานไอติมมีแรงนิดนึงแล้วก็ จะเข้าไปหาต่อแล้วนะครับ ข้าวเสร็จแล้วเข้ามาหาต่อแล้วนะครับ ดอกตูมๆ อย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ นี่ เห็นไหม มีไหม หาตรงก่อน ไหนนะ
นี่นะคะ
ว้าวโอ้โอ้
นี่นะคะ
โอ้
นี่นะคะและนี่นะคะ ข้างในนี้นะคะ นี่
มันสะท้อนแสงนะครับ
อันนี้ประตูประตูนะคะ
นี่ตรงนู้นนะครับ
นี่ประตูประตูนี่เนี่ยนะคะ
เยอะเลย
เยอะเลย นี่ซอกหินนะคะ
เยอะเลย
นี่นี่ซอกหิน
เยอะเลยเดี๋ยวให้หน้าเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวสมเกียรติจะไปหา
อืม
จะแย่งน้าแต่แถวนี้แหละ
งานเน่าตรงนี้หนู
จะแย่งน้าแถวนี้แหละ
อืมครับ
ไหนเนาะ
โน่โน่ นู่นนู่นประตูประตูแหละประตูประตูแหละ
ไหนไหนไหน ไหนประตูประตูไหนนะ
ใช่ไหม ตรงนั้นอ่ะใช่ไหมลองเปิดดูดิ
ไหน
นี่นี่ นี่นี่อ่ะอ่ะสองดอกอ่ะ
ไหนเก็บไป เดี๋ยวจะหาเอง กำลังหากันนะครับมาหาใกล้ๆเขา
อืม
โอ้นี่ไง นี่ดอกสวยเลย
อืม
นี่
นี่
ปุ๊บ นี่ มาหาใกล้นะนะครับ เหมือนเหมือนตัวนี้จะมี
เยอะแยะเลย
ไม่มี <laughs> ดูน่าเก็บ เก็บใหญ่เลย หากันเลย ดแดงครับ ดอกสองดอก นี่โอ้
สวย
สวยเลย บางอ่อนเลย ไปกินเอง
เอาไหม
อืมเก็บเลย
เออ นี่นะคะ อืมโอ้แข็งปุ๊กเลย
อืม
โอ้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 
ใจเย็น
สวย ก็หมดเท่านั้นเดี๋ยวมันมี สวยมากๆโอ้ย
สองตูม แล้วก็ตูมนี้ สวยๆเลย มีแถวนี้ด้วยดอกตูม นะครับ กำลังจะขึ้นเขาไปหารถเรานะครับเห็นอยู่นี่ สวยๆเลย
นั่นสองดอก
นี่ ฉะนั้น
อะไร
ฉะนั้นก็เห็นนะครับนั่นดอกตูมๆสวยๆนู่น เก็บแล้ว
มากเลย
ตรงนี้ สวย สวยเลย มันต้องเคลียร์ครับมันบัง เออเกือบเหยียบนะไม่น่านะ
เหยียบแล้วมั้ง
นี่ น่าจ้ะน่า
นี่ มันนี่ประตูประตู
น่าประตูตุ้นเฮ้
นี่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 อ่ะอ่ะเฮ้
ยประตูตุ้น
กันหาโมกันหาโม
นี่นะครับ หากัน ครับนี่วันนี้เราเก็บได้ประมาณนี้นะครับ นี่
ซีลน
อะไร
นี่นะครับ
งอบังอื้อไปให้โอ้
โอ้ย
ไปพุ่นไปเว้นออก
เอาหยุด
อยู่นี่มันบ่ค่อยมีหน่วยดอก
โถว่านี่นี่
นี่ครับวันนี้เราพอแค่นี้นะครับ
เว้นออกมันน่ะ บ่ผิดเออมองแดงๆย่างน่ะมื้อนั้นเขาเก็บแล้ว
กลางก็กลางน่ะเนี่ย
คลิปนี้จบแค่นี้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ไปหูดเอาโลด เฮ้ย